สบายดีพี่น้อง <laughs> สิขนไม้ไปเฮือนอ้ายกุ้งกับพ่อพี่น้อง พ่อ
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
พาลูกคนใหม่ไปเฮือนเจ้ากุ้งเนี่ย
ขนใส่รถไถพี่น้องไปเฮือนอ้ายกุ้ง
ไปให้เพิ่นพด มันมีคน
แม่นหมดนี่เหรอวะพ่อ
เออเบิดดีแล้ว เด้ ใหม่อยู่ตารางสิแล้วเด้
ไป ขนไม้ก็ได้พี่น้อง คนขึ้นแล้วแล้วพี่น้อง กะยังพันมืดเด้อพี่น้องยังเหลือหลายเติบ <laughs> ประมาณจักเที่ยวพอนี่
โอ้เบิดมือแล้ว อีกสองเที่ยวพุ่นเลยยังเบิด อีกสองเที่ยว
สองเที่ยวก็หลายเติบ กะสิขนไปเฮือนอ้ายกุ้งพู้นแหละพี่น้องบัดนี้กะ สิฮอดแล้วเด้อพี่น้อง มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง กะสิขนลงเลยพี่น้องแล้วก็เมื่อเอาไม้ยังเหลือหลายเติบ เย็นคักเลยแถวนี้
เจ็บแอวเลย นั่งมา
ไม่ก็ไง
หัวมันเงื้อ ให้แต่หัวมันเงื้อมันบกกึบหรอกกึบเฮ็ดมือเลย
ขนลงมาบัดนี้
เออ เบิ้งหาบอลวางไว้ก่อน
อันนี้ก็ไม้จ้ามาแล้ววะ
เหมือนหมดแล้วนี่
อ๋อ
งอเนี่ยไปหมดแล้วใหม่เลย ให้เรากบอยู่บงใดก่อน เอ้ยเราก็บกนี่เนาะ จะตาได้ก็บกนี่ละ มันหุ่ม ไอ้บอลหุ่มนี่ละ
คนลงลงแล้วเด้อพี่น้องกะสิกลับไปเอาหอบซองแล้วบัดนี้ กลับไปเอาใหม่พี่น้อง เที่ยวที่สองแล้วพี่น้อง เที่ยวสองเลยนี่ <laughs> ไอ้กุ้งมากับไอ้มิง
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
สบายดีจ้าพี่น้อง ป้าเกือบแล้วเนาะฝน
อันนี้ก็อันนี้ก็ถือไปน้ำรถเสร็จได้ใช่ แล้วที่เชื่ออธิษฐานครับ เป็นเกียร์อะไรจ้าไปสองเกียร์นะ
สองเที่ยวนี่แหละ
มาแล้วพออันนั้นพอทาง
ไปเลยเด้อ
โอ้
ถ้าว่ารุ่นก็เร็วมานี่เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยาแลดละแพงบ่
<laughs>
บ่นะ
ลายไปได้เหรออย่างอาศัยลายไปได้ห้าล้านบ่บ่
สี่ล้าน
สี่ล้านสี่ล้านห้า
มา
มันคือแบบมันเข้าไปโซ่ก็ไป
พอเลย
อ๋อแล้วเยอะเอาใหม่
คนเดียวกันเราขึ้นครับ
คือชีว่าอยู่ดอกไอ้กุ้งกับเอ็มยังมาซอยเลย
สายไพ่ได้เหมือน เขาซื้อสหาแม่พ่ออยู่
แต่คือทอนไปบ่
เออ ได้อยู่แล้ว บ่พอพอ เอาไว้ใช้เสื้อสองก็ได้เสื้อที่ทางก็ได้เนาะ จะมืดเลยบ่
ฝนตกก็ได้น้ำหลายเติบเลยพี่น้อง
บ่ที่คือมืดบ่
ตรงนั้นคนละ
พอแล้วพอแล้ว
ถือได้ไม่ต้องเอามัน
อัน หนาหนา
เราลืมไปแบบ
หน่อยยังมาเอาอีกหอมหนึ่ง มันนัก
เอาไปก่อนเล็กไปก่อน
ฮะ
เอาไปเข้าไปทางไหน
ค่ะเอาใหม่ลงแล้วเด้อพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องผักซองน้องคอนสวรรค์ เค สาม เด้อพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้าพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเด้อจ้า
บ๊ายบาย